I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ แมนยูจ้องงาบแฮร์รี่เคน เมสันเมาท์วางงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ สื่อชื่อดังตีข่าวว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะเล็งคว้าตัวแฮร์รี่เคนกับเมสันเมาท์เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยวางงบประมาณสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในการไล่ล่าตัวเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนในการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้ว โดยเล็งที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนกับเมสันเมาท์สองดาวเตะทีมชาติอังกฤษเข้ามาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แฮร์รี่เคนกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ เป้าหมายเบอร์หนึ่งของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมา เมื่อจบฤดูกาลนี้เขาจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้าย